ค่ะวันนี้ร้าน DD KANKASET นะคะ จะพามาดูการประกอบเครื่องนวดแป้งนะคะ พร้อมมอเตอร์อัศวินหนึ่งแรงนะคะ เครื่องนวดแป้งตัวนี้นะคะ จะอยู่ที่ สิบเก้า นิ้วนะคะ ตัวนี้เป็นมอเตอร์อัศวินหนึ่งแรงนะคะ วัดขอบให้หน่อยค่ะ ตัวนี้เป็นด้านในของเครื่องนวดแป้งนะคะ นี่เป็นรอบๆนะคะ เป็น detail ของเครื่องนวดแป้งนะคะ เครื่องนวดแป้งขนาด สิบเก้า นิ้ว พร้อมมอเตอร์อัศวินหนึ่งแรงนะคะ เราจะวัดขอบให้ลูกค้าดูนะคะว่า สิบเก้า นิ้วจริงไหมนะคะ ความยาวของเครื่องนวดจะอยู่ที่ สิบเก้า นิ้วนะคะ ความกว้างจะอยู่ที่
ประมาณสิบหก
สิบหก นิ้วค่ะ ต้องวัดที่ขอบนอกนะคะ ขอบในไม่ได้นะคะ เดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวมาลองมอเตอร์นะคะ ดูการทำงานของเครื่องนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นการนวดแป้งนะคะ นี่นะคะ